สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งนะครับกับ Black Clover M วันนี้มีบอสหน่วยที่วนกลับมาให้เราตีกันอีกครั้ง พร้อมกับของรางวัลใหม่ที่ได้มากกว่าเหรียญเลทนั่นก็คือกล่องสุ่มหินปลุกเสกนะครับ ของในระดับปกติยากฝันร้ายก็จะแตกต่างกันนะครับ ในกล่อง ก็จะมีตามสีนั่นเลยนะครับ ของในกล่องก็จะมีหินปลุกเสกอุปกรณ์กับเครื่องประดับนะครับ ทีมที่เราจะใช้ลงบอสเขียวระดับฝันร้าย ผมจะใช้ทีมแดงล้วนนะครับ มีแอสตาชาลอตแดง แม่มด แล้วก็ฟินลัน ไปลุยกัน
これが仲間の絆だ。
ก็จะมีอีกทีมหนึ่งที่ผมจะลอง test ดูคือแอสตาแม่มด 2 ตัวนี้นะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง จะแรงเท่าทีมเมื่อกี้ไหม
これが仲間の絆だ。
โอเคครับก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย